สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี โอ้ว่าหันแปลเว้าไทยพุ่นตัวนี้เขาอยากเว้า อ่าเป็นภาษาพื้นบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ อยู่ มื้อนี้มาค่ำเด้อพี่น้องมาค่ำนะครับ เดี๋ยวรอบดึกอาจสิบ่ว่างนะครับ ก็เลยมาแต่ค่ำก่อน เพราะว่าตอนเช้าก็ไปธุระมานะครับ แต่ว่าผมก็เบิ่งไว้ของมื้อก่อนแล้วเนาะ เบิ่งไว้มื้อก่อนแล้วฮอดวันวันที่เท่าใดพี่น้องครับ ฮอดมื้อนี้แหละครับมื้อนี้ก็แล้วต้องเบิ่งเป็นวันที่เจ็ดฮอดแปดเด้พี่น้องครับ นี่พยากรณ์อากาศมื้อนี้เด้อพี่น้องปักหมุดไว้หม้องเก่าเฮานี่ล่ะเป็นจั่งใดครับ ถ้าให้ฝนตกหมดมื้อเด้อพี่น้องอยู่ขอนแก่นเฮาที่บ้านฝางนี่บ่ตกเด้อพี่น้อง แต่ว่าได้ยินข่าวอยู่ว่าตกทางอื่น ตกไสบุพี่น้องเนาะ จากสถาอ้าวมันก็บ่ตกแล้วบ่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ท่าทางโดนมันก็บ่ตกเพราะหยังว่าติเลาะอ้อมแอ้มมันบ่มีเห็นบ่เจ้าของอยู่นี่ยังได้สิตกพี่น้องแม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตมูฟเข้าไปใกล้ๆหม้องเจ้าของอยู่กันพี่น้องครับ นี่เส้นทางมิตรภาพนี่บ้านฝางอยู่นี่ครับ ปักหมุดนะครับพี่น้อง ขออนุญาตปักหมุดอยู่นี่เด้อนะครับ ที่บ้านฝางเฮาเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ วันพุธมื้อนี้ครับ สิบโมงบ่ายสามอันนี้บอกว่าฝนตกเด้พี่น้องนี่ บ่ายโมงสี่โมงทุ่มหนึ่ง สี่ทุ่มตีหนึ่งบอกว่าฝนตกครับพี่น้องครับ มื้ออื่นมื้อนี้วันพฤหัส บอกคือกันว่าทั้งตกทั้งบ่ตกพี่น้อง แต่ว่ากะท่าอยู่มื้อนี้มันบ่ตกครับพี่น้องครับ พอมันบ่ตกเฮาเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง กลับมาเบิ่งตัวบัดนี้ครับ เฮามาเบิ่งดูว่าเป็นหยังจั่งบ่ตกแม่นบ่พี่น้องเนาะผมที่อยู่แถวๆนี้เด้อนี่เฉียงออกจากขอนแก่นออกมาทางชุมแพนี่ที่อยู่แถวๆนี้ครับ ก็เลยปักหมุดไว้แถวนี้เด้อครับพี่น้องครับ ที่นี่เนื่องจากว่า ไอ้นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เด้อพี่น้องครับ เบิ่งรวมๆเพราะว่าหยังพอดี ฝนมันเข้าหลายหม้องเนาะ เข้าหลายหม้องก็เบิ่งไปเลยครับ จากบ่ายสองมื้อนี้ไปเพื่อผู้ใดเดินทางในช่วงบ่ายสองไปหาเที่ยงคืนคืนนี้เนาะ เอาเด้อพี่น้องผมเบิ่งให้ฮอดเช้ามื้ออื่นแล้วกันเนาะบ่ายสองครับพี่น้อง ทั่วพื้นที่เด้อพี่น้องพี่น้องสังเกตเด้อผู้ใดอยู่หม้องใดสังเกตเอาเด้อครับพี่น้องผมอยู่นี่ขอนแก่นนะครับเวียงจันทน์อยู่นี่ครับ พิษณุโลกอยู่นี่เด้อพี่น้องกรุงเทพโคราช ชุมพรนครราชสีมาอาจจังหวัดหลักๆที่อยู่แต่ละภาคเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเบิ่งเอาเอาฮอดมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้อง ห้าโมงพี่น้องเขาบอกว่าฝนตกทั่วพื้นที่เด้อพี่น้องทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม สามทุ่มครับพี่น้องช่วงสามทุ่มมันได้มาขอนกันอยู่ทางภาค นี่นี่ภาคเหนือ ภาคเหนือทางเชียงรายครับค่อนไปทางเวียงเอ่อทางลาวเด้อพี่น้องแล้วก็พิษณุโลกค่อนมาทางขอนแก่นไปทางเวียงจันทน์แล้วก็ท่าแขกอุดรบนเนาะทางกรุงเทพก็ในช่วงสามทุ่มก็สิเปยออกไปแล้วเด้ สี่ทุ่มห้าทุ่มพุ่นครับเปยออกไปทางลาวเฮาพุ่นเนาะเที่ยงคืนเปยออกไปครับขอนแก่นก็จางๆไปค่อนกันอยู่ทางเวียงจันทน์พุ่นครับพี่น้อง เห็นว่าท่าแขกสิแห้งเด้นี่ช่วงตีสี่ตีห้ามื้ออื่นเช้าครับพี่น้องครับ หกโมงเช้าอ่าโอเคครับพี่น้องครับ เบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนเพราะเอ้ยเบิ่งเบิ่งต่อเลยก็ได้พี่น้องเบิ่งต่อไปฮอดไสฮอดเที่ยงคืนมื้ออื่นครับฮอดเที่ยงคืนวันพฤหัส สองโมงพี่น้องครับ สองโมงสี่โมงพี่น้องเห็นบ่แต่ละคนอยู่หม้องใดเบิ่งเอาเด้อเพราะว่าผมที่มาโฟกัสของผมในช่วง อ่าฮอดอันมื้ออื่นเช้าที่เบิ่งอีกรอบนึงนะพี่น้องนี่บ่ายสาม สี่โมงฝนฝนที่ตกอีกสี่โมงห้าโมงมื้ออื่นเด้อวันพฤหัสห้าโมงมื้ออื่นนี่แถวโคราช พิษณุโลกขอนแก่นนี่อุดร อุบลราชธานีมีเด้พี่น้องครับ ช่วงเลิกงานครับหกโมงมาขอนกันอยู่ขอนแก่นครับ ชุมพลสองทุ่มครับสองทุ่มก็ยังยังบ่หนีจากขอนแก่นเฮาอวยไปทางอุดรในช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนของมื้ออื่นครับพี่น้องครับแสดงว่าตามที่เขาบอกนะมีฝนตลอดช่วงเดือนนี้นะครับช่วงสัปดาห์นี้นะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมีแน่นอนครับพี่น้องครับ โอเคเนาะผู้ใดอยากเบิ่งว่าเจ้าของอยู่โซนไหนมีฝนบ่ฝนลองย้อนคลิปกลับไปครับพี่น้องบัดนี้ผมที่ว่ามาเบิ่งเจ้าของใกล้ๆเด้พี่น้องในโซนอีสานของผมนะครับมาในโซนที่อีสานของผมเพื่อมีการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะเพราะผมเดินทางหรือยังอาจสิ อาจสิติดขัดหม่องใดบ่ว่าตินะครับเบิ่งใกล้ๆแบบนี้ครับ นี่ เบิ่งใกล้ๆแบบนี้แล้วผมก็ย้อนกลับมาที่มื้อนี้ครับพี่น้องครับ บ่ายสามเห็นบ่พี่น้องถ้าบ่ายสาม ชุมแพมีเด้พี่น้องขอนแก่นผมบ่ปานใดดอก ชุมแพแถวอุดรก็สิมีครับมีอาจตกห้าโมงแลงครับห้าโมงแลงนี่อยู่อยู่เต็มตัวเมืองขอนแก่นเลยครับแต่ทางมันฝังบ่ปานใดเนาะชุมแพมุกดาหารเอ้ยบ่แม่น อ่าทางขึ้นไปทางเทิงพี่น้อง ทางใดนี่ฮะ อ่าเดี๋ยวเด้อผมอ่านบ่ออกครับพี่น้องครับมันมันบังแห้งโพดนะครับ ทุ่มนึงทุ่มนึงมาขอนกันอยู่ทางผีบ้านไผ่พี่น้องครับชัยภูมิมีพี่น้องบ้านไผ่ชัยภูมิมีเนาะ สองทุ่มพี่น้อง สองทุ่มเปิดออกแล้วหม่องผมอยู่เนี่ยเปิดออกแต่ว่ากะเบิ่งเอาแน่ว่าที่ชัยภูมิยังมีคือเก่าครับบัวใหญ่บ้านไผ่มีร้อยเอ็ดช่วงที่หนาแน่นอยู่พี่น้องครับ ห้าทุ่มห้าทุ่มเปิดไปแล้วครับพี่น้องจางๆอันสิก็แค่ครึ้มเย็นๆพี่น้องเนาะแต่พูนไปช่วงที่ไปนักกันอยู่ทางอ่าคอนๆทางทางไอ้เวียงจันทน์พี่น้องตะเข็บชายแดนนะผมนะพุ่นน่ะทางพรเจริญทางเอียงพุ่นนะครับเนาะไปเบิ่งกันทางพุ่นนะพี่น้องครับห้าทุ่มหกทุ่มพี่น้องครับผมเบิ่งฮอดมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องตีหนึ่งทางตะเข็บชายแดนเฮาเด้อพี่น้องครับทางเวียงจันทน์พี่น้องไทยลาวเฮา เจอแน่นอนครับตอนฮอดตีห้าหกโมงบ่พอหยังพี่น้องเจ็ดโมงเช้าเปิดออกแล้วขอนแก่นภาคอีสานเฮาโล่งครับจนฮอดเก้าโมงสิบโมงเด้อพี่น้อง สิบเอ็ดโมงอ่าเอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องมื้ออื่นมื้ออื่นจังว่ากันใหม่เด้อพี่น้องมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ